ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการแฟนตาซี
ดึง
ดึง
ดึงถุย ให้เราใจเลย
มึงอยากมาไหมเนี่ย
เอาเอาใหม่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 
แนะนำมาอย่างดีเลย
แฟนตาซี
ดึง
ดึง
อยู่กับเก๋าเกมครับ
อ้วนปรัชญาครับ
ผม The God of อี พี แอล
วันนี้ topic ที่เราจะมาคุยกันนะมันมีเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
นั่นสิเรื่องอะไรวะ
อ้าวชิบหายแล้ว
ไปวันนี้ต้องพูดถึงว่าคู่ที่จะแข่งไงที่เขาพักมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาไปเตะบอล้ยูลงยูโรกันเป็นยังไงสรุปสถานการณ์ให้
ครับ โอ ไอ้ที่ ฮะ
ไส้อะไร
ฮะฮะยูโร ยูโร
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ยูโร มึงมึงไม่ได้
กล่าวไว้พูดถึง กุล
อ่ะคุณคนแรกเลย
กุลที่ว่าฟอร์มฟอร์มเขาดีมาก
เปิดบ้านรับมาเยือนบอร์นมัธครับ
โอ้ยคู่นี้ผม
อืมมาจ๋อ
ใส่ซิตี้เลย
รู้สึกจะต่อสองลูกครึ่งนะ
อ่ะอันนี้เราไม่สนับสนุนให้คนเล่นพนันนะลูกนะนะลืมเลย
ฮะ อ๋อขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ โอเค
กุนอาเกโรเพิ่ง
คุณคุณ
อืม
อาทิตย์ที่ผ่านมาเล่นทีมชาติ
เป็นยังไงเจอใคร
ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมมาเหรอ
นิว
ทีมชาติพ่อมีนิวคนเดียว
โลกรอบคัดเลือกปะวะ
อ่าใช่
เออ
เออ
ครับ
เราแพ้มา
คุณ
คือเรื่องแพ้มาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่อยู่ที่ว่าเจ็บกลับมา
แล้วมีในทีมปะ
ผมซื้อมาแล้วด้วยติดลบสี่
ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะนี่คือเพิ่งซื้อเลย
เพิ่งซื้อเลยโง่โง่โง่ที่สุดกับผมแล้ว
แน่นอน ยังไงเขาหายเจ็บกลับมาทันผมมั่นใจ
อันผมมั่นใจ
ทุกคนใส่กุลเลย
อ่า
ไอ้จ๊ะ
ผมคิดว่าใส่ไว้สามตัวได้ก็ใส่ใช่ไหมครับ
กัมปานีใส่ซิลบาใส่กุล
กาแชมป์เลยเราพูดถึงแมนซิตี้เนี่ยสรุปว่าเจ็บไปสองราย
แต่เขามาได้เชื่อผมผมมั่นใจ
ไอ้มั่นใจเนี่ยจะคอยดูว่าแม่งขายทิ้งหรือเปล่า
ไอ้พวกนาทีสุดท้ายขายทิ้งเนี่ย
จะขายไอ้พวกเออ
ผมเห็นมาเยอะ
เพิ่งซื้อเลย
ก็เพิ่งซื้อมา
คุณขายไหม
เก็บดองไว้เลย
สิบสามล้านปอนด์
ก็อย่าให้ลบไปมากกว่านี้เลยจะตามใครไม่ทัน
โอ้ แล้วใส่ตัวจริงไหม
ใส่ตัวจริงด้วย
กัปตันเลย
ผมไม่ไหวขนาดนั้นใจ
โอเค
แล้วก๊อตแล้วก๊อตยังจะเอาอยู่ไหม
ผมไม่ถึง
เอาครับผมเชื่อมั่นในกุลครับ
เอาสรุปเราสามคนมีกุลหมดเลย
มีกุล
แน่นอนครับสันทะหนึ่งสองสาม
ดูนะครับถ้าเกิดว่าวีคนี้สามคนนี้ไม่มีกุลในทีมเรียกหมา
ผมว่าเผากันทั้งหมู่บ้านแน่เลย ใช่ไหม
นัดกันขายแล้วต่อ
โอเคซึ่งเดอะบุยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวทีเด็ดแน่นอนเพราะว่าทำแต้มมาตลอดเลย
อืม อืมอืม
คือผมมองว่าอย่างนี้นะเขาเนี่ยไม้เบื่อไม้เมากับโชเซ่มูรินโญ่ไงและช่วงนี้มูรินโญ่เนี่ยดวงตกไอ้นี่ดวงขึ้น
อื ม อยากพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วแล้วเหมือนเรา
ใช่ยายาตัวเล่เป็นไง
ช่วงการเล่นของเขานี่มันช้าไปละ step
อ๋อ
ปีนี้
เจ็บช้าเหรอ
อืมเชื่อผมเถอะผมใส่มาทุก week เลย
อ่า
เชื่อผมเถอะ
ใส่
ผมขายออกแล้วผมไม่เชื่อมั่นในยาย่าละอืม
อืม
แต่เขาเพิ่งรับปริญญาไปนะ
ไม่เอาละ ทุย
ใครนะใครนะ
ยาย่าไง
ยาย่า
จำน้องยาย่าไม่ได้หรอ
ปลื้มเลยคนเนี้ย
อืม
คู่ต่อไป
อาร์เซนอลนะ
อาร์เซนอลเจอกับเตะเตะกับพระเนี่ย
ทำไมอ่ะ
วัตฟอร์ด
วัดฟอร์ด
แต่วัตฟอร์ดก็มีกองหน้าตัวหนึ่งที่มันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ
อืมอืม
อีกลูก ของดีราคาถูกทำแต้มต่อเนื่องเลยถึง
อิคาโร่นี่อยู่วัตฟอร์ดเหรอไม่ได้อยู่นอริชเหรอ
ครับ
นอริชวิลสัน
ทัศนะผมก่อนนะ the God เลยนะพระเจ้าอะนะ
พระเจ้าอันดับที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ในตลาด
ฮะ ใส่ตี
สถิติ
ใส่
เล็กที่แล้วอันดับเท่าไหร่
สุดท้ายเลยสุดท้ายเลยไม่มาเริ่มเล่นช้าอ่ะต่อต่อต่อไปคิดว่าแมตช์เนี้ยอเล็กซิสเนี่ยกดไม่ต่ำกว่าสามลูกแน่นอนคอยดู
อ๋อ อ๋อ งานแรงเขา
อ่ะ
มีไหมอเล็กซิส
ยิงมาต่อเนื่อง
ก็จะขายกุนซื้อนั่นแหละ
อืม เรา
อย่าบอกใครนะเดี๋ยวเขาเรียกว่าหมาดูนะครับถ้าเกิดว่าวีคนี้สามคนนี้ไม่มีคุณในทีมเรียกหมา
อย่าบอกใคร
อย่าบอกใครมอนเรียวเล่นดี
กองหลังเขายังโอเคมอนเรลเล่นดีเบเยรินแต้มดีต่อเนื่องเลย
มอน โอเค
ก็คลีนชีทมา
คลีนชีทมาเรื่อยๆเลยนัดที่แล้วเพิ่ง
ได้เช็คด้วย
เพิ่ง
ใช่ไหม
เพิ่งซัดแมนยูจบกลับบ้านไหม
อืมสามศูนย์
กำลังใจมาอเล็กซิสเองก็กำลังใจมาเพราะยิง
แต่
ทีมชาติอีก
บอล
ทีมชาติก็ยิงเหมือนว่าน่าจะกลับมายาวแล้วล่ะ
ทีมชาติสองสองเม็ดนะ กี่เม็ด
ต้องต้องเทียบว่า
อืม
ยิงแมนยูยังสามเม็ดอะแล้วจะยิงวัตฟอร์ดเท่าไหร่
อืม
ไอ้จ๊ะ
ต่อมาคู่ใหญ่กันเลยส
คือคุณ
อืม
เปอร์กับลิเวอร์พูล
แฮร์รี่เคนยิงทุกนัด
ฮะ
ฮะ
นัดล่าสุดยิง
ยิงประตูตัวเอง
ครับ
โห
มึงนับเหรอมึงนับเหรอ
โห ลบสองไง
ฮะ
เป็นกำลังใจไงอืม
แล้วคุณเก๋าเกมว่าไง
ก่อนแต่การที่เปลี่ยนเอามาเป็นเจอเจนคล็อปเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นการเปลี่ยนผู้จัดการปุ๊บ
ลิเวอร์พูล เป็นไง อืม
เล่นดีชิบหายเลยทุกทีม
อืม
อ๋อได้ดีอย่างเดียวพอดีชิบหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยอกสั่นขวัญแขวน
อืม อืม
คล็อปเขาก็ได้ประกาศไว้ว่าเขาเป็นคนเล่นทีมบุกเพราะฉะนั้นทีมรับเนี่ยก็ยังเป็น
อืม อื
question mark อยู่
ม
ว่าควรใส่ไหม
อืม ที่คุมดอร์ทมุนด์ช่วงหลังๆเนี่ยคือโดนเยอะมาก
สเตอร์ลิดกับแดนิสอีน่าจะมีอะไร วูบามาคือเอเวอร์ตันแมนยู
อืม โอ้โหพี่ฟูเยือนถิ่นเก่า
อืม อืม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 
ในนี้ไม่มีใครเป็นแฟนแมนยูนะฮะ
อืม
นี่คือจะไม่ bias เลย
เอ้ยคุณคุณไม่ชอบแมนยูเหรอเนี่ยทีมใหญ่นะ
เนี่ยเนี่ยผมผมออกตัวกันเต็มที่แล้วผมแมนซีไอ้นี่เชล
ไม่ใช่แฟน
เออเชลซี
ซี
ผมผมผมดูบอลอิตาลี
เหมือนกันหมดเลยนะ
แต่อิตาลีไม่
ไม่ชอบแมนยู
ไม่
เอ๊ะ
แต่อิตาลีไม่มีถ่ายนะครับอิตาลีไม่มีถ่ายก็วอนผู้เศรษฐีใจดีทั้งหลายนะครับไปซื้อลิขสิทธิ์ก็มาถ่ายทีเถอะนะผมแฟนบอลอิตาลี
เออ เออ อืมอยากดู อืม
นะครับโอเค
กาโชนะอย่าไปซื้อซีรีส์บีมานะเอาซีรีส์เอซีรีส์เอนะซีรีส์อาร์นะ
ถ้าถ้า
คุณบีไง
ถ้าเดี๋ยว
คุณบีไง
บีไหน
ฮะบีน้ำทิพย์
บีน้ำทิพย์อีพีรพัฒน์
บีมาติกา เอ่อเอ่อทั้งสายข่าวบอกบีแต่เชาหมดเอาเลยเอเวอร์ตันแมนยู
โอเคกองหลังเนี่ยเจ็บเหลืองอ่ะไปสองได้แต่จอห์นสโตนกับโคแมนโดยทั้งทีมแล้วเนี่ยมีตัวน่าสนใจอยู่แค่สองตัวเท่านั้น
โอ้โห
ครับ
ได้แก่บาร์เคลย์ไอ้ลูกากู
บัคลี่ นะเอาตรงๆเลยคือเอเวอร์ตันอาทิตย์นี้ไม่น่ายิงได้เพราะว่าแมนยูเพิ่งโดนไปสามเม็ดระดับฟานเกาแล้วต้องต้องต้องแพ็คเกมรับมาอย่างดีแล้ว
อืม อืม อืมอืม โดนหยามมา ฟันธงว่าแมนยูเอเวอร์ตันสกอร์
เป็นไง
สามหนึ่งแน่นอน
อืมใครโดนแมนยูโดน
แมนยูยิงได้
มาเที่ยวยิงไหม
มาเที่ยว
วันนี้
แน่นอนอีกตัวมาต้า
อืม
โอ้ดีเดี๋ยวแป๊บนึงมาเที่ยวมาต้าแล้วใคร
ได้ มาทำไม
ลูนี่
อ๋อรูนี่
มาเที่ยวมาต้า
มา
ไม่มาแล้ว
รูนี่
มานี่
มายัง มา
อะไรชื่อมาแม่งดีหมดอะช่วงนี้
โอเคไอ้วีคที่แล้วไอ้สองมาเนี่ยมันหายหัวไปไหนเจอสามศูนย์อ่ะ
อ่ะ เงียบจิ๊บ
วีคที่แล้วมันไม่มา
ไม่มานะวีคแล้วไม่มาแล้วคุณป้วนปัญญาล่ะ
โอเคโอเค
ให้ทางเอเวอร์ตันอยู่แล้วใช่
ลูกากูอีกสิเหมือนวีคที่แล้ว
เออผมเชื่อมั่นผมเห็นผมเห็นแผงหลัง
ของใคร
ของแมนยูไง
เป็นยังไง
โดนไปสามลูกเกลียดผมไม่ใช่บอลอบตนะนี่บอลระดับพรีเมียร์ลีกแล้วน่าอายอ่ะสามลูก
นี่เอาโดนแฟนผีทั้งประเทศด่าในคอมเมนต์ทำไง
อืม
ด่าเหอะอย่างน้อยมึงขอให้มึงดูเหอะกูว่าอยู่ละ
กลับก่อน
ถือว่ามีคนดูโอเค
เออคู่สุดท้ายที่เราจะรีวิวกันอาทิตย์นี้เชลซี
คู่สุดท้าย
กับวิลล่าไปจ่ายตลาด
อืม อ่า
ฮะ
วิลล่ามาร์เก็ต
นี่กะดังเลยนะมึง
ดีใจจังเลยมีเพื่อนอย่างนี้เนี่ย
อ่า
เชลซีเปิด
ในบ้าน
อืม
บ้านเลย
ผมบ้าน
โอ้ กลัวจะเปิดบ้านเละเนี่ย
อืม
ว่ามูรินโญ่เนี่ย
อือฮึ
แย่แล้ว
อืม
มูไม่ชนะทีนี้ก็ไม่รู้จะชนะที่ไหนแล้ว
อืม
ก็ดูแพ้เซาแพ้นักบุญมาแพ้แพ้ยับด้วย
แพ้มา แพ้แย่ด้วย
แพ้ได้ทุกทีมอ่ะตอนเนี้ย
เรื่องเกิดอะไรขึ้นวิเคราะห์หน่อยคุณเก่าเกม
มันแย่ทุกตำแหน่งเลยเพราะว่า point per team เนี่ยเยอะสุดคือเปโด
อืม
สี่จุดห้า
ไปโดนี้ทำแต้มล่าสุดนี้นานแล้วใช่ไหม
แมตช์แรกกับแมตช์สองที่มันพอจะโอเคนอกนั้นก็แย่ทั้งทีมเลย
แฟนเชลซีไม่คอมเมนต์เลยเป็นไงแฟนแฟนเชลซีคอมเมนต์
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่เขาบอกว่ามีเชลซีศูนย์ตัวเนี่ยผม
ก็
ศรัทธาเขามาก
เอา ใครมีมูรินโญ่ก็เอาออกไปก่อนใครมีมูรินโญ่ก็เอาออกไปก่อน
ไม่ใช่ไม่ไม่มี
อ่ะ
ฮะ
อ๋อขอโทษครับ
มึงซื้อผู้จัดการได้ด้วย
คุณเก่าเกมใหม่อาซาถ้ามีอยู่ในทีมแล้วเป็นไง
อืม
แนะนำเลยครับเชลซีเนี่ยมาแน่แต่ผมให้ชัวร์เนี่ยเอาอเล็กซิสเถอะน่าจะชัวร์กว่าเขาดูจากทรงแล้วยังไม่ออกจากป่า
อืม
แครี่นาน
ฟาร์มนานฟาร์มนานทีมเนี่ยต้องบอกว่าต้องไล่ตั้งแต่โก
ห้า
ไล่โกยไล่ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่แบควิดเนี่ยไปดูสถิติ clean sheet เขา
ศูนย์
ทำไว้น่าสะใจมากคือเชลซีเจอวิลล่าเนี่ยต้องวิเคราะห์หน้าวิลล่าว่าวิลล่าเอาอะไรมายิง
อืมอืม ครับ อืม
วิลล่านี่ย่ำแย่กว่าเชลซีอีก
พวกเกมเสมอศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะ
แค่เสมอเสมอแบบไม่คลีน
ก็ผมเห็นต่างเลย
วิลเลียนอะคน
ตัวปัญหา
อืม
ผมบอกตรง
ขอบคุณมากที่พูดชื่อนี้
คน คนที่ส่วนใหญ่ไม่ได้ค่อยได้เลือกนะ
อืม ใช่
เป็นแต่เป็นคนที่ยิงแล้วทำมัน
คนนั้นคือวิลเลียน
วีนัสวิลเลีย
เซเลน่าใช่ไอ้จ๊ะวิลเลียนมูรินโญ่ไว้วางใจมาก
อ๋อ
อืม
จะมีสองตัววิลเลียนกับอารามิเรสแต่พอการไว้วางใจเนี่ย
ทำให้ทีมเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
ไอ้วิลเลียนเนี่ยเขายังปรับศูนย์มีความคมหยันด้วยเร็วมันก็มันต้องลุ้นว่ามูรินโญ่จะเอาลงตัวจริงเลยไหมอืม
ได้ไหม แต่จะมีคนหนึ่งที่ลงประจำคืออาซา
อืม
เนาะมาติดแล้วพวกเราเราไม่พูดถึงตัว
ทางรับเนี่ยอย่าเลยโอกาสทั้งแดงทั้งเหลือง
คนตะคนมาเป็นไม่คนหนึ่งเสมอมีประตู
มาไหม
ผมว่าไม่เสมอผมว่าเชลซีน่าจะมานะ
อืม
คำพูดเดิม
อืม
เชลซีไม่ชนะวีคนี้ก็ไม่รู้ไปชนะวีคไหนละ
วีคไหนเอาวีคหน้าเจอกันสรุปสรุปสรุปสามตัวน่าซื้อ
กุนอาเกโรผมยังมั่นใจ
อันดับสอง
คนที่สองอเล็กซิสซานเชสแน่นอน
อืมคนสุดท้ายคนที่สาม
ปาเยส
โอ้ตัวตัวแจมเลย
ไปไปเย็ดไปเย็ดไปเย็ด
แน่นอนส่วนคุณอ้วนปรัชญาว่าไง
เดบรุนโดบรุนจะมาอีกครั้งต่อไปจะล้อคุณเก่าเกมเลยคืออเล็กซิสคนสุดท้ายบัคลี่
สามตัวของผมนะเจมี่วาร์ดี้
อืม โอ้ตายแล้ว
วาร์ดี้อ๋อเลสเตอร์
อืม
เกมบุกของเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายิงได้ทุกทีมในโลก
ครับ
ยูเว่เขาก็ยิงไม่ได้บาเยิร์นก็ยิงไม่ได้บาซ่าเขาก็ไม่ยิง
มึงเอาลีกเดียวกันเซ่
เอาตุ๊กตามาโยนใส่
อืมอะไรเนี่ย
กองกลางผมให้มาเน่หลังเลสเตอร์มันยวบแล้วเกมเนี้ยบุกกันสนุกแน่
ถ้าเสมอศูนย์ศูนย์กูไม่เอามึงมาเลยนะ
เรียกกูหมา
คือคนจำไว้นะครับครับ
หลังกับโกเนี่ยผมให้อาร์เซนอล
อืม
คือเอาสักตัวมอนเรียลไม่ก็เบลิน
จะเป็นข้อที่น่าสนใจ
อะไรฝากฝากเพื่อนๆอีกไหม
สงสัยตั้งแต่ต้นรายการละทำไมมึงต้องใส่ชุดขาว
กูสิ
พูดดีๆกับหลวงพี่ดิ
เอออย่าขึ้นมึงกับกูสิ
อ๋อโอเคโอเค
จานจาน
เข้าใจป่ะ
คนคนคนเข้าวัดขโมยนี่คือเขาใจเย็น
อ่า ใช่กู
อืมนี่เพื่อนผมต่อ
คือช่วงนี้เขาเทศกาลกินเจช่วงนี้เห็น เงาลางร้ายนะ
อืม
ในทีมแมนซิตี้
นี่นั่งทางในดู
นั่งดูทีวีเนี่ยแหละ
ตบจริงไง
การแสดงไม่มีส่วนตัวเลย
โอ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บอ่ะลอง
รอยพีอืมอืม
อืม
มึงอยู่ด้านขวาเนี่ยมึงตบด้านนี้เมื่อกี้กูเก่งกูเก่งด้านนี้เออ
คือกุนอาเกโร่เนี่ยช่วงนี้น่าจะปีชงหรืออะไรไม่รู้ก็
อืม
แอสซิสเยอะ
ทำไม
เขาชม
ไอ้แจ็คกุลเนี่ยผมชอบผมมีในทีมเจ็บซิลบาเนี่ยจริงๆก็ชอบ
ครับ อืม
เจ็บอามูผมเชลซีก็ไม่ฟื้นช่วงนี้เลยปฏิบัติธรรมให้เจ้ากรรมนายเวรของ
อืม อืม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 ไม่รู้นะ
พวกนี้ทั้งหลาย จริงๆผมชอบแมนยูนะเชอริงแฮมอะยุครูทฟานิตลอย
อ่า ชอบมากเลยโบราณมากเลย
ยุคเบคแฮมอะไรเงี้ย
กองหน้าคู่
คู่ แอนดี้โคดาวายอ
แบ็คขวา
แกรี่เนวิล
เอาโหแบ็คซ้าย
เอฟรา บาเตสเบสบาร์ก็ทันยุคผมไล่นักเตะแมนยูได้ทุกคนอ่ะนี่จะปิดรายการเลยไหม
กูจะปิดตั้งนานแล้วมึงมึงเล่นกัน
อ๋อเหรอ
อ่า
เออพบกันใหม่ที่หน้าขอบคุณครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาติดตามชมรายการแฟนตาซีดึงดึงดึง ของพวกเราจนมาถึงตอนจบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์สำหรับเพื่อนๆที่อยากติดตามพวกเราช่วยกด subscribe ที่ตรงนี้เลยขอบคุณครับ